สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ติดแบล็คลิสต์ออกรถได้นะคะ วันนี้มานำเสนอ Vios นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2004 ค่ะ บอกว่าสีภายโดยรวมแล้วก็ 90% เลยนะคันนี้ ภายในใช้ได้ค่ะ ภายในเป็นเบาะหนัง เกียร์ออโต้ ระบบ เครื่องเกียร์เกจความร้อนปกตินะคะคันนี้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะคะ ใครสนใจติดต่อได้เลยค่ะ ใช้เงินดาวน์ถูกๆทำสัญญา 30 นาทีรับรถได้เลยค่ะ 35,000 ออกรถได้เลยติดต่อหลังไมค์ได้เลยนะคะ ถ้าใครใจร้อนโทรมาได้เลยค่ะ 0944250002 ติดต่อฝ่ายขายได้เลยค่ะ เรามีโปรโมชั่นมากมายนะคะสำหรับผู้กดติดตามในช่อง YouTube เราจะลดยอดส่วนลดให้ทันที 10,000 บาทค่ะ แคปภาพว่าคุณกดติดตามแล้วก็มาให้เราดูที่ร้าน เดี๋ยวเราจะจัดไปเลยลด 10,000 บาท